สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านกลับมาพบกับครูพงษ์นะครับในคลิปที่ 10 สำหรับคลิปนี้จะมาให้ความรู้พี่น้องทุกท่านในเรื่องพื้นฐานของรูปหมากม้าโยงขวานะครับ ซึ่งเป็นรูปหมากยอดนิยม ในวงการหมากรุกไทยในปัจจุบันนะครับผม สังเกตได้ว่าครูบาอาจารย์นักหมากรุกทั่วไปนะครับในประเทศไทยเรานิยมเล่นม้าโยงขวาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ดังนั้นเมื่อพวกเราก้าวเข้ามาสู่กีฬาหมากรุกไทยนะครับเราก็ ควรที่จะฝึกฝนเล่นม้าโยงขวาไว้นะครับเพื่อเป็นรูปหลัก นะครับในการเล่น ก่อนที่เราจะไปฝึกฝนม้าโยงซ้ายม้าเทียมในลำดับต่อไปนะครับ พื้นฐานของ ม้าโยงขวานะครับ ซึ่งจะต้องประกอบด้วยโครงสร้างเบี้ยและการพัฒนาตัวหมากนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับผม หมากฝ่ายแดงนะครับสมมุติให้เป็นหมากของพวกเรานะครับฝึกเดินก่อนนะครับแล้วคู่ต่อสู้จะเป็นหมากฝ่ายดำ หมากตัวแรกนะครับที่นักหมากรุกในหมู่เซียนนิยมในการเดินนะครับ คือม้านะครับขึ้นมาที่ตางองูสอง เหตุผลของการเดินม้ามาก่อนเพื่อที่จะไปขโมยเบี้ยของคู่ต่อสู้ถ้าหากว่าคู่ต่อสู้เดินพลาดนะครับอย่างเช่นเดินม้านะครับขึ้นมา เลียนแบบเรานะครับ เราก็จะเล่นแต้มม้าขโมย ซึ่งจะขโมยเบี้ยตัวใดตัวหนึ่งของคู่ต่อสู้ หรือถ้าหากคู่ต่อสู้แก้ด้วยการยกม้ามาตานี้นะครับ ม้าของคู่ต่อสู้ในอนาคตก็จะต้องถอยหนีไปอยู่ตานี้ ซึ่งครูพงษ์ได้ทำคลิปเรื่องม้าขโมยไว้แล้วนะครับผม ดังนั้นที่ดีที่สุดสำหรับฝ่ายคู่ต่อสู้ก็คือการพัฒนาโคนขึ้นมาฉอเจ็ด เพื่อผูกเบี้ย3ตัวนี้ไว้นะครับ เราก็จะยกม้าไปขโมยเบี้ยคู่ต่อสู้ไม่ได้เพราะถ้าหากว่าเรายกม้าขึ้นมา คู่ต่อสู้ก็สามารถที่จะเดินตัวหมากพัฒนามาผูกเบี้ย เราจะกินอะไรไม่ได้เลย แล้วยังจะถูกคู่ต่อสู้เดินเบี้ยมาไล่ ในตาต่อไปนะครับ แล้วม้าตัวนี้ก็ต้องถอยหนีเรียกว่าเสียจังหวะทีเดิน ซึ่งการเสียจังหวะทีเดินในกีฬาหมากรุกไทยถือว่าจะทำให้หมากของเราเป็นรองคู่ต่อสู้นะครับ ดังนั้นจังหวะนี้นะครับดีที่สุดให้เราพัฒนาโคนทางซ้ายขึ้นผูกเบี้ยไว้ ฝ่ายคู่ต่อสู้พัฒนาม้าขึ้น จังหวะนี้ให้เราพัฒนาเม็ดนะครับฉอ2คู่ต่อสู้พัฒนาเม็ดขึ้น การเดิน3ตัวนี้นะครับถือได้ว่าเป็นการเดินหมากอย่างสุขุมรอบคอบ ผูกเบี้ยไว้นะครับจะไม่ถูกแต้มม้าขโมย จากนั้นนะครับ ให้เรานะครับลองเล่นเบี้ยขอ4เพื่อจะได้ ดูว่าคู่ต่อสู้มีความรู้ ในเรื่องเชิงเบี้ยหรือไม่ ถ้าคู่ต่อสู้หมากดำนะครับมีความรู้ในเชิงเบี้ย ที่ถูกต้องก็จะต้องเดินเบี้ยตัวนี้ขึ้นมา เตรียมขึ้นเป็นม้าโยงขวา แต่ถ้าคู่ต่อสู้ เดินเบี้ยริมขึ้นมา เพื่อต้องการที่จะ กินตัดเบี้ยของเราชิงความได้เปรียบเบี้ยนอกเบี้ยใน คู่ต่อสู้ฝ่ายสีดำจะตกเป็นรองในเชิงเบี้ย แก่เราทันที เพราะเราจะเล่นแต้มเบี้ยเข่าลอยไปให้กินฟรีซึ่งในวงการหมากรุกจะเรียกแต้มนี้ว่าเบี้ยมหามนเทียนซึ่งท่านอาจารย์มนเทียนรื่นวงศาท่านเป็นผู้คิดค้นในวิธีการนี้ขึ้น จึงเรียกชื่อ ตามชื่อของท่านนะครับเรียกว่าแต้มเบี้ยมหามนเทียน ซึ่งท่านอาจารย์เซียนป่องก็ได้นำมาลงไว้ในตำราเส้นทางสู่แชมป์เล่มที่1นะครับ ไว้ถ้าว่างๆทุกท่านมีตำราเส้นทางสู่แชมป์นะครับก็แวะกลับไปอ่านในเรื่องเบี้ยมหามนเทียนเพิ่มเติมนะครับ หมากฝ่ายแดงเดินเบี้ยแต้มนี้ขึ้นไป สีดำนะครับ เริ่มที่จะ ตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบในเชิงเบี้ยนอกเบี้ยในแล้วครับ ถ้า เดินเบี้ยยันขึ้นมา เท่ากับว่าเบี้ยสูงตัวนี้ของเรานะครับสะกดทางด้านปีกขวาของหมากดำไว้ ทำให้ม้าขึ้นเป็นม้าโยงขวาไม่ได้ นะครับซึ่งคู่ต่อสู้ปกติ เขาอาจจะถนัดรูปหมากม้าโยงขวา เมื่อคู่ต่อสู้ขึ้นเป็นม้าโยงขวาไม่ได้ จำเป็นที่จะต้องเดินม้านะครับขึ้นมาเป็นม้าเทียม คู่ต่อสู้ไม่ถนัดการเล่นม้าเทียม ก็จะออกอาวุธลำบาก ก็จะตกเป็นรองเรานะครับ จะเห็นว่าเชิงเบี้ยในหมากรุกไทยมีความสำคัญมากนะครับผม ถ้าหมากดำนะครับ ใช้เบี้ยกินขึ้นมา เราสามารถที่จะ จับกินเบี้ยตัวนี้ได้ ด้วยการนำเรือมาที่ขอหนึ่ง ซึ่งจะเห็นได้ว่าคู่ต่อสู้ไม่สามารถนำตัวไหนมาผูกเบี้ยตัวนี้ได้นะครับ เท่ากับว่าสีดำจะเสียเบี้ยตัวนี้ ซึ่งรูปหมากคร่าวๆนะครับก็คือคู่ต่อสู้ขึ้นโคน เรานำเรือไปกิน คู่ต่อสู้ไล่ ถอยเรือกลับ คู่ต่อสู้พัฒนาม้าขึ้น เรายันเบี้ยไว้ จะออกทรงเบี้ย1ตัวนะครับคุมเบี้ย2ตัวของหมากดำและตานี้จะเป็นโพรง เบี้ยนี้ตัวนี้นะครับเรียกว่าเบี้ยนอกเบี้ยตัวนี้เบี้ยใน แบบนี้หมากฝ่ายแดง ของเรานะครับได้เปรียบในเชิงเบี้ยนอกเบี้ยใน นะครับถือว่าดีกว่าหมากดำนะครับ ซึ่งในหมากรุกไทยของเรานะครับการได้เปรียบในเชิงเบี้ยเล็กๆน้อยๆนี้ จะทำให้รูปเกมของเรานะครับดีกว่าคู่ต่อสู้ นะครับ เล่นในช่วงกลางกระดานก็จะดีขึ้น ก็มีโอกาสที่จะชนะคู่ต่อสู้นะครับดังนั้นการเปิดรูปหมากในเบื้องต้นจึงมีความสำคัญมากนะครับพวกเราจึงควรที่ต้องเรียนรู้พื้นฐาน ให้เข้าใจนะครับ จะได้ไม่เสียเปรียบคู่ต่อสู้ พี่ๆน้องๆก็จะเห็นประโยชน์ของการเดินเบี้ยขอ4แล้วนะครับผมสามารถทำแต้มเบี้ยเข่าลอยหรือเบี้ยมหามนเทียนได้ จุดสังเกตนะครับ การที่เราสามารถลอยเบี้ยไปให้คู่ต่อสู้กินได้ ให้สังเกตโคนตัวนี้นะครับของหมากดำ ยังไม่ได้ขึ้นมาในแถวที่7นะครับ ถ้า คู่ต่อสู้มีโคนอยู่แบบนี้นะครับแล้ว เราเกิดไปเดินเบี้ยนะครับสมมุติเป็นทรงนี้นะครับเราไปเปิดเบี้ยตัวนี้ คู่ต่อสู้จะเดินเบี้ยริมขึ้นมา แบบนี้ เราจะลอยเบี้ยให้คู่ต่อสู้กิน คู่ต่อสู้จะกินเราฟรีเลยนะครับผม ถ้าเรานำเรือมาจับคู่ต่อสู้นำโคนมาผูกเท่ากับว่าหมากดำเป็นต่อเบี้ยหนึ่งตัวแบบนี้สีดำดีกว่านะครับไม่ได้เสียเปรียบเรานะครับผม ดังนั้นพี่ๆน้องๆก็จะต้องสังเกตนะครับว่าการจะเล่นแต้มเบี้ยมหามนเทียนได้โคนของคู่ต่อสู้ จะต้องยังไม่ขึ้นมาในแถวที่7นะครับดังนั้นถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้นะครับ ถ้าคู่ต่อสู้เปิดเบี้ยริมแบบนี้ เรือของเราขาดอยู่เราอาจจะต้องหลบเรือยอมเสียคลองนะครับ แล้วคู่ต่อสู้อาจจะยันเบี้ยตัวนี้ หรืออาจจะกินตัดเบี้ยเพื่อเปิดคลองเรือนะครับ หมากดำก็จะได้คลองเรือซึ่งจะดีกว่า เราเล็กน้อยนะครับ นี่คือการเดิน ที่มีพื้นฐานที่เข้าใจ ในจังหวะการเดินและเข้าใจเชิงเบี้ยนะครับผม ดังนั้นเมื่อถูก ฝ่ายเราเปิดเบี้ยขอ4เวลาที่ เป็นหมากฝ่ายดำนะครับให้ขึ้นเบี้ยคอ6มาคอ5ตามปกติ เพื่อเตรียมขึ้นเป็นม้าโยงขวา นะครับทำความเข้าใจทั้งหมากแดงและหมากดำไปด้วยนะครับ จากนั้น ให้เราเดินเบี้ยตัวนี้ครับ คู่ต่อสู้พัฒนาม้าขึ้นมา เราพัฒนาม้าขึ้นไป นี่คือม้าโยงขวา จากนั้นนะครับคู่ต่อสู้ขยายเบี้ยตัวนี้ขึ้นมา เราปูเบี้ยตัวนี้ คู่ต่อสู้ปูเบี้ยงอ6มางอ5ตรงนี้นะครับ คำแนะนำเบี้ย2ตัวนี้นะครับ พี่ๆน้องๆสังเกตนะครับว่าเม็ดยังไม่ได้ขึ้นโคนยังไม่ได้ผูกเม็ด เราจะเล่นแต้มเบี้ยสูงไม่ได้นะครับ ถ้าพี่ๆน้องๆไปเผลอเล่นเบี้ยสูง นะครับ ทิ่มเบี้ยผิดตัวเดียวพ่ายทั้งกระดานเลยนะครับผม เพราะคู่ต่อสู้สามารถที่จะแก้เบี้ยสูงได้ ซึ่งวิธีแก้ ทำได้ด้วยการยกม้านะครับมาที่ชอช้าง6เรียกแต้มนี้ว่าม้าฉงนไว้แก้เบี้ยสูงนะครับ สังเกตนะครับว่าเบี้ยตัวนี้ ม้าตัวนี้ สังเกตนะครับว่าม้าตัวนี้โจมตีทั้งเบี้ยตัวนี้ของเราและเบี้ยสูง นะครับเรียกว่าถูกคร่อม ถ้าเรานำเม็ดนะครับขึ้นไปผูกตัวนี้เบี้ยสูงจะขาดเพราะคู่ต่อสู้มีตัวในการโจมตีเบี้ยสูงเรียกว่า ปากในการกินนะครับมี1ปาก2ปาก3ปากซึ่งตัวผูกของเรามีแค่1ปาก2ปาก ปากน้อยกว่าคู่ต่อสู้ถ้าคู่ต่อสู้เป็นฝ่ายเดินก่อนเขาก็กินเราฟรีนะครับผม ดังนั้นการทิ่มเบี้ยสูงในขณะที่เรายังขึ้นไม่พร้อม นะครับต้องระวังให้มากๆนะครับเพราะถ้าไปเดินเบี้ยสูงขึ้นไป พลาดตาเดียวพ่ายทั้งกระดานเลยนะครับ ถ้าเราเดินเบี้ยตัวนี้ไปผูกเบี้ยสูง จะเห็นว่าเบี้ยที่ฉอสี่ของเราก็ขาด นะครับ จะเห็นว่า ถูกหมากดำคร่อมโจมตีสองทางแก้ยังไงก็ลำบาก นะครับข้อแนะนำก็คือถ้า เม็ดยังไม่ขึ้นโคนยังไม่ได้ผูกเม็ดอย่าทิ่มเบี้ยสูงเด็ดขาด นะครับอย่าไปเล่นเบี้ยสูง เพราะถ้าเราจะเล่นเบี้ยสูงมีกฎอยู่ว่า เม็ดโคนต้องขึ้นฐานของเบี้ยสูงจะต้องแน่น นะครับเราจึงสามารถที่จะเล่นได้ไม่ถูกจับกินฟรี เราจะได้เปรียบในพื้นที่เบี้ยสูง พี่ๆน้องๆจะเห็นว่าหมากฝ่ายแดงนะครับทิ่มสูงไม่ได้นะครับ ดังนั้น ให้ขึ้นเม็ดนะครับพัฒนาขึ้นไป ฝ่ายคู่ต่อสู้ พัฒนาเม็ดขึ้นมาเหมือนกันนะครับ คำแนะนำแรกนะครับ อยากให้พี่ๆน้องๆทุกท่านฝึก ขึ้นโคนผูกเม็ดนะครับ เพราะว่าเป็นรูปหมากมาตรฐาน นะครับในการเล่นไม้โยงขวาคู่ต่อสู้พัฒนาโคนขึ้นผูกเม็ด พอถึงจังหวะนี้นะครับถ้าเราเป็นฝ่ายเดินก่อน แนะนำให้ขยายโคนขึ้นขอ3ถ้าเราเป็นหมากฝ่ายดำนะครับ พัฒนาขุนขึ้น วางในก่อนเลย นะครับ ฝึกเรื่องขุนวางในก่อนนะครับ ฝ่ายดำขยายโคนขึ้น จะเห็นได้ว่าการเปิดรูปหมากในรูปของไม้โยงขวา เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้ว ในคลิปต่อๆไปเราก็จะได้ศึกษาการแปรขบวนของ รูปหมากไม้โยงขวานะครับ ซึ่งการแปรขบวนมี4การแปรขบวนหลักๆนะครับ มีโคนก้าวร้าว มีเบี้ยบ่อพราง มีเบี้ยคู่ริม และมีเบี้ยปีกอินทรี นี่คือการแปรขบวนหลักๆของการเล่นรูปหมากไม้โยงขวานะครับ เราก็จะได้ศึกษาใน4การแปรขบวนนี้นะครับ เพื่อทำความเข้าใจ ให้เข้าใจได้มากที่สุดเพื่อที่จะได้นำความรู้ ที่ได้เรียนนี้นะครับไปฝึกฝนฝึกซ้อมในการเล่น และ ครูพงศ์ก็จะมอบหมายการบ้านให้กับพี่ๆน้องๆทุกท่านที่สมัครเข้ามาเรียนในคอร์สนี้นะครับ ให้ท่าน สมัครชื่อนะครับ ขึ้นมาใหม่ 1 ชื่อ ที่เว็บไซต์ playok.com เรตติ้ง 1,200 นะครับ แล้ว นัดกัน จับคู่กันไปเล่น ฝึกฝนม้าโยงขวา โคนผูกเม็ดนะครับ สลับกัน หมากฝ่ายแดงและก็เป็นหมากฝ่ายดำ ฝึกขึ้นเป็นม้าโยงขวา แปรขบวนเป็นโคนก้าวร้าวนะครับซึ่งในคลิปหน้าครูพงษ์จะมาให้ความรู้ในการแปรขบวนโคนก้าวร้าว เราก็ไปฝึกเล่น แล้วเมื่อเล่นจบแล้วส่งบันทึกเกมให้กับครูพงษ์นะครับ แล้วครูพงษ์ก็จะวิเคราะห์ ในบันทึกเกมให้ นะครับส่ง คำอธิบายแนะนำ คู่นั้นนะครับให้กับทุกท่าน ถ้าเกมไหนที่ดุเดือดน่าสนใจ ครูพงษ์ก็จะนำมาอธิบายเกมเป็นคลิป ลงไว้ที่กลุ่ม เรียนของเรานี้นะครับให้ทุกท่านได้รับชมและศึกษากัน โดยจะไม่ได้นำไปลงที่ช่อง YouTube นะครับ ดังนั้นเตรียมตัวให้พร้อมนะครับในคลิปที่ 11 ครูพงษ์จะให้ความรู้ในเรื่องม้าโยงขวาโคนก้าวร้าวแล้วท่าน จับคู่นะครับ สมัครชื่อขึ้นมาใหม่นะครับตาม ฉายาของท่านนะครับตั้งชื่อขึ้นมา แล้ว ฝึกซ้อมกันนะครับเกม 20 นาทีหรือ 30 นาทีก็ได้นะครับโดยตั้งใจซ้อมให้ดีที่สุดไม่ต้องกลัวว่าผลจะแพ้แล้วจะเสียหน้า นะครับเพราะว่าสมัครเข้ามาแล้วนะครับต้องกล้าที่จะแพ้ ถ้าเราพลาดนะครับและตั้งใจ ฝึกซ้อมให้ดีที่สุดถ้าชนะ อย่าดูถูกอีกฝ่ายนะครับขอให้รักษามิตรภาพมีน้ำใจต่อกันนะครับผม เตรียมตัวสมัครชื่อ เรตติ้ง 1,200 ไว้เลยนะครับ แล้ว แจ้งชื่อ ไว้ที่กลุ่มนี้นะครับเดี๋ยวครูพงษ์จะตั้งโพสต์นะครับผม เราจะได้ฝึกซ้อมกันนะครับแล้วก็เรียนรู้ทฤษฎีไป ทุกท่านจะได้พัฒนาฝีมือนะครับซึ่งเป็นจุดมุ่งหมายของการสมัครเข้ามาเรียนกับครูพงษ์นะครับ ต้องการที่จะเข้าใจในหมากรุกพัฒนาฝีมือได้ดีขึ้น นะครับ ดังนั้นสำหรับคลิปที่ 10 ในวันนี้ก็คิดว่าพี่ๆน้องๆจะได้รับความรู้พื้นฐานเบื้องต้นในรูปหมากของม้าโยงขวานะครับ ขอให้ มีใจรักในกีฬาหมากรุกไทยนะครับ เล่นหมากรุกไทยด้วยใจรักสนุกมีความสุขแล้วเราจะพัฒนาฝีมือเก่งยิ่งขึ้น นะครับ สำหรับคลิปนี้ครูพงษ์ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปที่ 11 นะครับจะหาเวลาว่างๆมาให้ความรู้ทุกท่านในรูปหมากม้าโยงขวาโคนก้าวร้าวนะครับ คอยติดตามและตั้งใจเรียนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ